คุณรู้หรือไม่ว่าผลงานที่สำคัญหนึ่งของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพ ในไม่กี่วินาทีต่อจากนี้เราจะอธิบายว่าทฤษฎีนี้เปลี่ยนแปลงวิทยาศาสตร์อย่างไร ทฤษฎีสัมพัทธภาพประกอบด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษและทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษอธิบายว่าเวลาและพื้นที่ไม่เป็นค่าคงที่ โอ้ไม่นะ มันตรงข้ามกับสิ่งที่เราคุ้นเคย เพราะมนุษย์เชื่อว่าเวลาเป็นสิ่งจับต้องไม่ได้ ในขณะที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปอธิบายแรงโน้มถ่วงเป็นการโค้งงอของพื้นที่และเวลา นี่ทำให้เราเข้าใจการเคลื่อนไหวของดาวเคราะห์และดาวอื่นๆ ตั้งแต่การเกิดหลุมดำไปจนถึงการขยายตัวของจักรวาล ผลงานของไอน์สไตน์ไม่เพียงเปลี่ยนแปลงวิทยาศาสตร์ แต่ยังเป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีหลายอย่างในปัจจุบัน เช่น GPS และอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ถ้าคุณสนใจเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมติดตามและกดไลค์ให้เราด้วย